ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานคร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ และประธานสงฆ์ไทยคณะธรรมยุตแห่งประเทศแคนาดา
สวัสดี พวกเราทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นลาภ ดังที่ พระองค์ได้ทรงตรัสเป็นคาถาว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ กิจฉังมัจจานชีวิตัง กิจฉังสัทธัมมัสสวนัง กิจโฉพุทธานามุปโด กิจโฉแปลว่ายาก หมายความว่าการที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ เป็นลาภอย่างยิ่ง ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์แล้วทำอะไรไม่ได้ แต่เรามาเกิดมนุษย์นี่ ลาภและโชคดีที่สุด และพระองค์ก็ตรัสต่อไปว่า กิจฉังมัจจานชีวิตัง เมื่อ เรามีชีวิตมาถึงวันนี้ก็ผ่านมาด้วยความยากลำบาก กิจโฉ พุทธ กิจฉังสัทธัมมัสสวนัง การที่จะได้ฟังธรรมก็ยากนัก เพราะว่าการที่จะมีผู้แสดงธรรม การที่จะมีผู้ฟัง การที่จะมีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้น ก็ยากมาก บางที ต้องการอยากจะฟัง ไม่มีใครเทศให้ฟัง บางที ไปแล้วณสถานที่ใดที่หนึ่งก็ไม่ตรงกับเวลาก็ไม่ได้ฟังธรรม แล้วผู้ที่จะมีการแสดงธรรม ให้เข้าอกเข้าใจ ก็หายาก กิจโฉบุทธานามุปโด การอุบัติบังเกิดขึ้นซึ่งพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ก็ลำบากมาก เพราะว่าแต่ละพระองค์ต้องบำเพ็ญบารมี อย่างน้อยที่สุดก็สี่อสงไขยกับ พระพุทธเจ้าของเรานั้นเรียกว่าปัญญาธิกะ คือบำเพ็ญบารมีสั้นที่สุด สั้นที่สุดก็คือสี่อสงไขย ถ้าหากว่าเป็นสัทธาธิกะ ก็จะต้องเพิ่มอีกสี่ก็เป็น8อสงไขย กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ที่หากว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าวิริยาธิกะ ก็จะต้องเพิ่มขึ้นถึง16อสงไขย กว่าจะได้มาเป็นพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ เพราะว่าบางทีในโลกนี้ก็จะว่างพระพุทธเจ้า เมื่อว่างพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้เห็นสัจธรรม คำสอนที่อันแท้จริง เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้บัญญัติพระพุทธศาสนาขึ้น พระพุทธศาสนาสอนศีลสมาธิปัญญา คำว่าศีลสมาธิปัญญานี้เราพูดกันแป๊บเดียว นิดเดียวศีลสมาธิปัญญา แต่ว่าถ้าจะอธิบายไปแล้วก็หมดพระไตรปิฎกถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ศีลนั้นก็ขยายกว้างขวางออกไป สมาธินั้นก็ขยายกว้างขวางออกไป ปัญญานั้นก็กว้างขวาง ขยายกว้างขวางออกไป เพื่อที่จะให้คนทั้งหลายเนี่ยเข้าใจว่าทำไม เราจึงต้องปฏิบัติศีล ทำไมเราจึงต้องปฏิบัติสมาธิ ทำไมเราถึงจะต้องทำปัญญาให้เกิดขึ้น มันต้องมีเหตุเท่านั้น เพราะว่าการผิดศีลนั้นเขาเรียกว่า ไม่มีศีลธรรม เมื่อไม่มีศีลธรรมแล้วก็อยู่กันลำบาก เมื่ออยู่กันลำบากมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นเพราะการขาดศีลธรรม ไม่มีเมตตาไม่มีศีล อย่างนี้ เพราะว่ามีศีลขึ้นมาก็เกิดความสุขที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสีเลนะสุขติงยันติ เราจะมีความสุขได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา การที่เราจะร่ำรวยได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ การที่เราจะถึงซึ่งพระนิพพานได้ก็เพราะศีล เพราะฉะนั้น ทำไมเราจึงต้องพากันปฏิบัติศีล ก็เพราะว่าเราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์มันยากแล้ว ยากที่จะเป็นขึ้นมาได้ การที่จะเป็นมนุษย์ขึ้นมาได้มันต้องมีมนุษยธรรม กว่าที่จะเป็นมนุษย์ขึ้นมาได้แต่การไปเป็นสัตว์นั้นมันง่ายนิดเดียว เมื่อทำบาปลงไปแล้วมันก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง แต่การที่สร้างบุญสร้างกุศลเท่านั้นที่เราจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกและยังจะได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาอีกด้วย ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงบัญญัติให้พวกเราทำสมาธิ ทั้งนี้เพื่อที่จะพัฒนา ตัวของเรานี้จากปุถุชนให้มาเป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนให้มาเป็นอริยชน ก็เพราะสมาธิ ไม่มีทางอื่น เพราะว่าสมาธินั้นเป็นเรื่องที่ทำจิตใจให้สงบ เมื่อทำจิตใจให้สงบแล้วมันก็เกิดพลังจิต เมื่อเกิดพลังจิตแล้วพลังจิตนั้นก็สะสมไว้ที่จิต เมื่อสะสมมากขึ้นมากขึ้นจิตของเราก็ได้รับการพัฒนามากขึ้น เรียกว่าพัฒนามาอย่างน่าอัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นจากสมาธิ ท่านทั้งหลาย เราคงอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไม เราจะทำสมาธิได้อย่างไร และเราจะทำสมาธิให้เกิดขึ้นด้วยวิธีไหน เพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็มีครูบาอาจารย์เยอะแยะที่จะแนะนำสั่งสอนเรื่องสมาธิ เราตั้งใจที่จะทำสมาธิแล้ว เราก็ไปหาสำนักปฏิบัติ ที่เราชอบใจ แล้วก็ปฏิบัติตามนั้น สมาธิไม่ว่าจะทำสมาธิอย่างไร มันก็ สามารถพัฒนาได้เนื่องจากว่าสมาธิสร้างพลังจิตให้ ถ้าหากว่า รู้จักในสถานที่ทำสมาธิที่ถูกต้องดีๆ เราก็สามารถสร้างพลังจิตของเราในชาตินี้ได้มากมายก่ายกอง เพราะอะไร เพราะว่าการทำสมาธิเป็นที่ผิดพลังจิตแล้วก็ไม่ยากอะไร ปัญญานั้นจะเกิดขึ้นอย่างไร ในที่นี้ท่านกล่าวถึง โลกุตระปัญญา โลกิยปัญญานั้นเขาก็มีกันเยอะแยะไปแล้ว อย่างที่การร่ำเรียนเขียนอ่าน อย่างที่เขาเรียน มหาวิทยาลัย อย่างที่เขาเรียนทำกิจการงานต่างๆเหล่านั้น ก็เรียกว่าปัญญาทั้งนั้น แต่ปัญญาเหล่านั้นก็เป็นปัญญาโลกี เราก็จะต้องอยู่ในโลกี และมันก็สะสมพอกพูนกิเลสขึ้น ทีนี้ส่วนปัญญาโลกุตระ มันเกิดขึ้นมาจากสมาธิ เพราะสมาธิเป็นเหตุให้เกิดปัญญา เหมือนกันกับเราพากันวิ่ง เมื่อขณะที่วิ่ง หรือว่าเราขึ้นรถเร็วๆ เรามองสองฟากข้างทาง เราก็มองอะไรไม่ชัดเจน แต่พอหยุดแล้วมันจะเห็น ความชัดเจนขึ้นในสองฟากทาง เช่นเดียวกันกับที่ เราทำสมาธิ ทำสมาธิก็เพื่อให้จิตมันหยุด เมื่อจิตมันหยุดมันก็มองเห็น เมื่อมองเห็นแล้วหูตาก็สว่าง ก็เรียกว่านัตถิปัญญาสมาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็รู้จักบาป เราก็รู้จักบุญ รู้จักคุณ รู้จักโทษ ในเมื่อปัญญาเราเกิดขึ้น นอกเหนือจากนั้น ก็ดำเนินปัญญาวิปัสสนา ก็สามารถพ้นทุกข์ได้ เพราะอะไร เพราะว่า ปัญญาที่เป็นวิปัสสนานั้น เป็นปัญญาที่ได้อบรมมาแล้วจากสมาธิ แล้วก็มีพลังจิตที่ มั่นคงเฉียบแหลม ก็สามารถมีดวงตาทิพย์ พิจารณาถึงความเกิดดับ ต่างๆเป็นวิปัสสนา จิตใจก็สามารถที่จะบรรลุได้ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเกิดมาทันพระพุทธศาสนา เป็นโชคลาภอันดียิ่ง อย่าไปทิ้งโชคลาภอันนี้เสีย พยายามตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ก็จะประสบความสำเร็จด้วยประการทั้งปวง สวัสดี
สาธุ